สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเปลี่ยนสายซออู้กันนะครับ สายที่เราจะเปลี่ยนก็คือสายทุ้มนะครับคือวันนี้สายทุ้มขาดนะครับเรามาดูตำแหน่งที่เขาขาดกันก็คือตำแหน่งตรงกลางก็คือตำแหน่งที่เรากดตรงนี้ สาเหตุของการสายขาดก็คือ1เลยเนี่ยสายมันเก่า2เลยก็คือนิ้วของเราเนี่ยเล็บเราเนี่ย มีความคมแล้วเวลาที่เรากดไปเรื่อยๆเนี่ยเล็บเราก็จะไปกินสายเรื่อยๆทำให้สายเนี่ยบอบบางแล้วก็เกิดเป็นขุยๆแล้วก็ขาดได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดสายขาดตรงนี้แสดงว่าเราเนี่ยสีซอแรงเกินไปนะครับสีซอเยอะเยอะจนสายตรงนี้มันความคงทนมันหายไปแต่ซอคันนี้มันวางอยู่เฉยๆแล้วมันก็ขาดก็คงถึงเวลาของเขาแล้วนะครับ แต่ว่าปัญหาของเราวันนี้ก็คือเราไม่มีสายทุ้มนะครับแต่ว่าเรามีสายเอก เป็นสายเอกซออู้เก่าเลยนะครับนี่มีอันนี้มีสายค่อนข้างเก่าแล้วก็เป็นสายจากศึกษาพันธ์นะครับสายจากศึกษาพันธ์ซองสีส้มเนี่ยก็จะเป็นสาย เหลืองอันนี้ส่วนสีน้ำตาลนี้ก็จะเป็นสายสีขาวสำหรับวิธีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับถ้าเกิดว่าเรามีสายซออู้สำรองที่เป็นสายทุ้มเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับแต่ว่าวันนี้เกิดปัญหาก็คือเราไม่มีสายทุ้มเพราะฉะนั้นเราเนี่ยจะเปลี่ยนทั้งหมดเลยโดยที่จะใช้สายซออู้เอกนะครับสามารถทดแทนกันได้ใช้ไปพลางๆได้ก่อนนะครับ แต่ว่ามีหลักสำคัญเลยที่จะต้องรู้เลยก็คือว่าเวลาที่เราจะเปลี่ยนเนี่ย สายเอกจะต้องเล็กกว่าสายทุ้มนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเลือกกันเลยว่าเราจะใช้สายไหนเป็นสายทุ้มสายไหนเป็นสายเอกนะครับวิธีการก็คือเราเอาสายทั้งหมดเนี่ยออกมาแล้วก็มาเทียบกันดูว่าสายไหนใหญ่ที่สุดก็คือว่าสายนั้นอาจจะกลายเป็นสายทุ้มนะครับคือสายแต่ละเจ้าเนี่ยจะไม่เหมือนกันเราจะดูที่ขนาดของสายเป็นหลักนะครับอันนี้สายสีเหลือง อันนี้สายสีขาวส่วนอันนี้เป็นสายเก่าถุงพลาสติกนะครับ เมื่อเทียบเนี่ยสายพลาสติกเนี่ยอันเนี้ย ใหญ่กว่าใหญ่ที่สุด ส่วนสองสายเนี้ย สีเหลืองจะใหญ่กว่านะครับสีเหลืองจะใหญ่กว่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ เอาเป็นสองสายนี้ดีกว่า สายขาวเหมือนกัน เดี๋ยวจะเป็นสองสายนี้นะครับเป็นสายไม่รู้ว่าความยาวจะพอหรือเปล่านะ โอเคพอได้พอได้เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนสายทั้งหมดเลยนะครับวิธีการเปลี่ยนก็คือเราจะปลดสายอันเก่าออกมาก่อน หมุนออกมาอันนี้มันขาดตรงกลางแล้วใช้อะไรไม่ได้นะครับตรงนี้ก็เอาออกนะครับตรงท้ายก็เอาออกเราก็จะมาใส่สายทุ้มก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพอใส่สายทุ้มเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนเอานี้ออกนะครับ สายทุ้มก็เวลาใส่นะครับเวลาที่ใส่เนี่ยสายทุ้มเนี่ยจะต้องไหลลงมาตรงนี้ส่วนสายเอกเนี่ยก็จะมาประมาณนี้มันอยู่คนละฝั่งกันนะครับเห็นไหมใส่ตรงรัดอกก่อน ใส่สอบไปรัดอกปุ๊บเนี่ยเราก็ ทาบใส่เข้าไปในรูนี้เลย ใส่เข้าไปในรูนี้แล้วเราก็หักสาย จากนั้นเราก็ ไม่ได้มัดนะครับใช้การทับสายไปเรื่อยๆนะครับ ทับสายก็คือ หมุนแล้วก็ให้สายเนี่ยมันทับกันแค่นี้ก็อยู่แล้วนะครับ อันนี้คือประมาณนี้ประมาณนี้ง่ายๆ ประมาณนี้ส่วนตรงข้างล่างนะครับ คันชักเนี่ยอยู่ตรงกลางอยู่แล้วคันชักอยู่ตรงกลางแต่สายอยู่ข้างในนะครับ เราก็มาทำตรงนี้ อันนี้เป็นคันทวนที่ยื่นออกมาตรงกะโหลกนะครับเราจะมาทำบ่วงรัดอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับเงื่อนที่เราจะใช้ผูกตรงนี้เขาเรียกว่าเงื่อนผูกซุง ใครจะทำเงื่อนแบบอื่นก็ได้นะครับแต่ว่า OHMO จะใช้เงื่อนนี้มาใช้โดยตลอดนะครับ ก็คืออย่างนี้อันนี้คือตัวมันอันนี้คือปลาย เอาปลาย มาทับตัวนะครับเสร็จแล้วเอาปลายเนี่ย ประมาณนี้เอามา สอดลงข้างล่างแล้วก็พันกับที่ตัวปลายของมัน ประมาณนี้ประมาณ2รอบ ประมาณ 2-3 รอบนะครับ เราก็จะได้ห่วงแบบนี้นะครับเป็นเงื่อนเขาเรียกว่าเงื่อนผูกซุงเวลาที่เราดึงตัวมันเนี่ยมันก็จะยิ่งแน่นขึ้นเรื่อยๆนะครับยิ่งแน่นขึ้นเรื่อยๆยิ่งแน่นแต่ถ้าเกิดว่าปล่อยหลวมเนี่ยมันจะหลุดทันทีเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นก็เอามาใส่ตรงนี้ เมื่อใส่เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ดึงตัวเขาแล้วก็เขาก็จะแน่นนะครับ เมื่อตรงนี้แน่นปุ๊บเนี่ยก็คืออยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาจัดการฝั่งนี้ จัดการฝั่งนี้โดยการเก็บปลายเชือกไปเรื่อยๆโดยการหมุนไปเรื่อยๆ ทับปลายเขาไปเรื่อยๆนะครับ ใครจะมัดเป็นปมก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาแล้วแต่ว่า OHMO จะถนัดให้การทับเพราะว่าเวลาแกะเราจะได้แกะง่ายๆนะครับ นี่เห็นไหม สายในจะต้องอยู่ด้านในสายนอกก็อยู่ด้านนอกนะครับ สายในอยู่ด้านในสายนอกอยู่ด้านนอก แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆลองสีดูนะครับ อันนี้คือปัญหา ตรงนี้คือปัญหาก็คือสายในเนี่ยเล็กกว่าสายนอกจะทำให้สายนอกเนี่ยมันมีแรงตึงที่มากกว่าเมื่อมีแรงตึงมากกว่าเนี่ยเสียงมันจะดังกว่านะครับดูนะ คือข้างในแบบเบาๆอยู่ดีๆข้างนอกเสียงดังเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนสายนอกให้มันเล็กลงนะครับ ยอมที่จะเปลี่ยนสายเล็กลงเพื่อรักษาสมดุลทั้งสองสายนะครับ สำหรับความดังมันก็จะหายไปเพราะว่าอันนี้เป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับ แล้วก็เอาออกไปเลยนะครับเอาออกไปเพื่อให้ไม่ยาวเกินไปนะครับเดี๋ยวขอตัดไปคลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นการเปลี่ยนสายเอกซออู้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับหวังว่าจะได้รับประโยชน์กับการเปลี่ยนสายซออู้นะครับถ้ามีข้อสงสัยมีปัญหาอะไรก็พิมพ์กันมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ